เงินตราหาได้ไม่มาก ลำบากลำบากปากกัดตีนถีบ เจอหญิงถูกใจก็ไม่กล้าไปจีบ เจอหญิงถูกใจก็ไม่กล้าไปจีบ กลัวโดนเขากระโดดถีบ ชึกชัก ชึกชัก เรื่องความรักไม่ต้องพูดถึง พ่อหนึ่งแม่หนึ่ง ยังแทบเลี้ยงไม่ไหว เย็นวันนี้ยังไม่รู้จะกินอะไร เย็นวันนี้ยังไม่รู้จะกินอะไร นี่แหละนาช่างไทย สู้ต่อไปชึกชัก
ชึกชัก ชึกชึกชัก ชึกชัก ชึกชึกชัก กระดึกกระดัก กระดึกกระดัก ชึกชัก ชึกชึกชัก ชึกชัก ชึกชึกชัก ชึกชัก ชึกชึกชัก กระดึกกระดัก กระดึกกระดัก
งานเบางานหนัก ลำบากเหงื่อไหล นี่แหละหนาชีวิตช่างไทย นี่แหละหนาชีวิตช่างไทย เหนื่อยยากแค่ไหนสู้ต่อไป